สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 และก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยผม อยู่ๆผมก็มานึกถึงประโยคหนึ่งในละครเรื่อง The Underclass ห้องนี้ไม่มีห่วยนะครับ ที่ มีนเคยพูดกับพระแพงไว้ว่า เอ่อเราไม่รู้ว่า พรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะเกิดขึ้นก่อนกันนะครับ ก็เป็นประโยคที่ผมว่ามันเป็นประโยคที่คลาสสิกมากๆของละครเรื่องนี้เลยนะครับ ซึ่งจุดมุ่งหมายของมีนเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะบอกกับพระแพงคนเดียวแน่นอนนะครับ แต่ตั้งใจที่จะบอกกับคนทั้งโลก ให้รู้เลยว่าชีวิตเรามัน มันสั้นมากนะครับ เพราะฉะนั้น คิดอะไรไว้ฝันอะไรไว้ที่มันเป็นสิ่งดีๆ และยังไม่ได้ทำก็ ทำซะก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ อย่ามัวไปนั่ง เศร้าเสียใจกับความหลังทั้งหลายอยู่เลยนะครับ ก็คิดฝันอะไรไว้ก็ลงมือทำเสียดีกว่านะครับ ซึ่งประโยคนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นประโยคที่กินใจผมมากๆนะครับ แล้วก็ มี น้องคนหนึ่งใน วง BNK48 ที่ ผมว่าเขาใช้หลักการนี้ดำดำเนินชีวิตมาตั้งแต่ก่อนที่ละครจะฉายอีกนะครับ ก็คือ น้องมินมินสมาชิกรุ่นที่สองของวง BNK48 นะครับ ทุกคนสงสัยไหมครับ เวลาที่ มินมินปรากฏตัวต่อสื่อต่อหน้าสาธารณชนทุกครั้งเนี่ย เราจะไม่เคยเห็นมินมินเศร้าเลย ไม่เคยเห็นมินมิน ร้องไห้เสียใจเลยนะครับ แม้แต่ครั้งเดียว นะครับ น้อง น้องจะปรากฏตัวในภาพลักษณ์ที่เป็นคนที่สนุกสนานคอยปล่อยมุกขี้เล่นสดใสร่าเริงตลอดเวลา นะครับ ก็ ผมว่ามันก็มาจาก ประโยคนี้แหละนะครับ น้องผมว่าชีวิตน้อง น้องก็น่าจะเจอเรื่องอะไรเยอะนะครับ ในชีวิตอาจจะมีเรื่องเศร้าเรื่องทุกข์เรื่องเครียดบ้างอะไรบ้าง หรือว่าแม้กระทั่ง เอ่อเขาเรียกอะไรอะ สถานะของน้องตอนในอยู่ในวงเนี่ยก็ไม่ได้เรียกว่าถึงขั้นตัวท็อปที่จะติดติดเซมบัสึในทุกซิงเกิลนะครับ ก็ต้องลุ้นกันไปว่า จะติดไหมหรือไม่ติดหรืออะไรตลอดเวลาแต่น้องก็ ไม่เคยสนใจอะไร ที่จะต้องมานั่งเครียดกับเรื่องเหล่านี้เลยนะครับ บางทีน้องไม่ติดเซมบัสึ เลยแม้ แม้แต่เพลงเดียวในบางซิงเกิลน้องก็ยังสดใสร่าเริงได้ นะครับ ผมว่าน้องเอาหลักการที่ มีนพูดเนี่ยแหละ จริงๆมันก็เป็นหลักการที่ หลายคนพูดมานานแล้วเนาะแล้วน้องก็เอามาทำมาใช้ตลอดเวลา นะครับ ก็ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยใน ใน stage วันเกิดของน้องมินมินครั้งล่าสุดเนี่ยมันมีประโยค ประโยคนึงที่น้องพูดกับแฟนคลับตอนที่น้องพูดขอบคุณแฟนคลับ ในใน stage นะครับน้องพูดประโยคนึงว่า ถ้าคุณเศร้า รู้สึกเศร้าก็มาหาหนูได้นะหนูพร้อมที่จะให้กำลังใจให้ความสุขแก่ทุกคนเสมอ ผมก็รู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่ น้องซื่อสัตย์กับสิ่งที่น้องพูดมาตลอดนะ อย่างที่บอกเราไม่เคยเห็นมินมินเศร้าไม่เคยเห็นมินมินทุกข์ไม่เคยเห็นมี มินเมียน เสียใจอะไรเลยนะครับสาเหตุก็มาจากนี่แหละมินมิน ซื่อสัตย์กับประโยคที่น้องพูด ที่น้องคิดทุกครั้งนอกจากนั้นแล้ว น้องก็ต้องย้อนกลับไปที่ประโยคสุดคลาสสิกที่เชอปรางเคยพูดไว้ว่าหน้าที่สำคัญของการเป็นไอดอลคือการมอบความสุขให้แก่ผู้คน นั่นแหละครับมินมินซื่อสัตย์กับประโยคนี้มากแล้ว เราจะให้ความสุขกับผู้คนได้อย่างไรถ้า ใจเรามันไม่สุข นะครับเพราะฉะนั้นมินมินก็เลือกที่จะโยนความทุกข์ความเครียด เรื่องที่คิดมากคิดไม่ดีอะไรต่างๆเอาไว้ข้างทางแล้วก็ ออกมาสร้างความสุข ให้แก่ผู้คน นะครับ ก็ทำให้ แฟนคลับทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้มสนุกสนานแล้วแฟนคลับก็มอบสิ่งดีๆกลับมาให้มินมินเช่นกันก็คือความรักความใส่ใจในตัวมินมินตลอด นี่แหละครับเราให้ อะไรไว้เรา โดยที่ไม่หวังอะไรสิ่งตอบแทนเรามักจะได้สิ่งตอบแทนดีๆกลับมาเสมอนะครับแล้วก็ สิ่งที่มินมินทำก็พิสูจน์ได้แล้วล่ะครับว่า ชีวิตของเรามันสั้นเกินกว่าที่จะมานั่งเศร้าอะไรจริงๆแล้วก็ออกเดิน ไปข้างหน้าอย่างมั่นคงดีกว่าแล้วเราก็จะมีชีวิตที่มั่นคงและมีความสุข ตามมานะครับอ่ะวันนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆที่อยากจะพูดถึง น้องให้ได้ชมกันให้ได้รับฟังกันนะครับก็ วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ